ลูกสูงได้เกินขีดพันธุกรรม ถ้าเราดูแลถูกวิธีค่ะ หลายบ้านคิดว่าพ่อแม่เตี้ย ลูกต้องเตี้ย แต่ความจริงเด็กสามารถสูงได้เกินยีนที่คาดไว้ค่ะ วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าลูกสูงกว่ารุ่นพ่อแม่ได้จริง ค่า mid parental height ไม่ใช่เพดานสุดท้ายของความสูงลูก เมื่อเราเตรียมโภชนาการ การนอน และสิ่งแวดล้อมให้ดียิ่งขึ้น ส่วนสูงของเด็กเนี่ยนะคะ จะมาจากยีน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากการที่เราเลี้ยงดูค่ะ และช่วงที่ร่างกายตอบสนองกับปัจจัยสิ่งแวดล้อมได้ดีที่สุด คือตั้งแต่แรกเกิดถึงวัยรุ่นตอนต้นค่ะ สิ่งที่ทุกบ้านทำได้เลยตอนนี้เพื่อช่วยให้ลูกสูงเต็มที่ที่สุดมีสี่ข้อดังนี้ค่ะ อย่างแรกให้โปรตีนครบทุกมื้อ เพราะการขาดโปรตีนเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ส่งผลต่อความสูงชัดมากๆ สอง ดูแลให้ได้แคลเซียมเท่านั้นไม่พอ วิตามิน ดี สาม เค สอง ที่ช่วยดูดซึมแคลเซียม เพื่อให้กระดูกเนี่ยเติบโตได้อย่างเต็มที่ สาม นอนเร็ว งดหน้าจอก่อนนอน เพื่อให้หลับลึกโกรทฮอร์โมนหลั่งเต็มที่ การหลับไม่ดีนะคะทำให้โตช้าได้ และ สี่ เล่นกีฬาค่ะ เล่นกีฬาที่มีแรงกระแทก วิ่งกระโดดเป็นประจำทุกวันค่ะ และอย่าลืมป้องกันสิ่งที่จะดึงความสูงลูกลง เช่น การป่วยบ่อยๆ เป็นหวัดบ่อยๆ การอยู่ในที่แออัด ภาวะเครียด หรือขาดโภชนาการที่ดี ถ้าทำครบตามนี้โอกาสลูกสูงสุดเท่าที่เขาจะเป็นไปได้ ก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมค่ะ